ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขานี่เฮาเข้าใจว่าเป็นบททรงก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วบทนี้มีชื่อว่าอุยโยชนะคาถา วรรคแรกซึ่งแปลว่า ขอสัตว์ทั้งปวงที่ประสบทุกข์จงพ้นจากทุกข์ ทุกขัปปัตตานานาจะนิทุกขาทุกขานี่คือทุกข์ดับไป เฮาก็อยู่ในหัน12จำพวกที่แผ่เมตตานี่ก็อยู่ในหัน ขอสัตว์ทั้งปวง ที่ประสบทุกข์จงพ้นจากทุกข์แม้แต่ตัวเฮาก็ได้พ่อนี่แม่นบ่ ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขาต่อไปอีกพยัปปัตตาจะนิพพยาที่ประสบภัยก็จงพ้นจากภัย ทุกข์ก็คือโดยตรงภัยก็คืออันตรายสงครามกำลังถล่มกันอยู่นี่เขาประสบภัย สงครามภัยวัตภัยอุทกภัยน้ำท่วม ไฟไหม้หยังก็แล้วแต่ประสบภัยก็พ้นจากภัยโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนหมายความว่า และที่ประสบความโศกเศร้า บ่มีสงครามรบกันบ่มีน้ำท่วมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจละบาดโศกเศร้าเสียใจระทมกับเรื่องและเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้น ก็จงพ้นจากความเศร้าโศกเสียเถิดอู้ยคือว่าม่วนเว้าดีแท้เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยานี่หมายความว่าตะกี้ประสบทุกข์ประสบโศกประสบภัยเนาะ และขอเทวดาทั้งปวงจงได้อนุโมทนา ซึ่งบุญญสมบัติที่เราทั้งหลายคือเฮา ได้สร้างบารมีได้สวดมนต์ได้ถวายทานนี่ที่เราทั้งหลายได้สร้างไว้ดีแล้วเพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวงเถิด นั่นเป็นการบอกให้เขาอนุโมทนาบุญว่ามันไล่เมื่อเด้ เป็นหยังเขาสิบ่อยากมาอันบ่ล่ะฉะนั้นบทนี้อาจารย์คือจังบ่ได้เชิญคือสิมาไล่เพิ่นเมื่อว่าหั่นนี่บ่แม่นสวดเป็นนัยยะแล้วก็สิอธิบายให้เฮาฟัง บ่ได้เอิ้นเฮาโอนบุญได้นี่เฮาก็บอกได้ว่าถ้าเพิ่นมานะ อนุโมทนาบุญทั้งปวงซึ่งบุญญสมบัติคือบุญที่เฮาเฮ็ดนี่ เฮาเฮ็ดดิบตอนนี้พอเขาสาธุแล้วก็จะเกิดเป็นทิพย์ทิพย์คือหยังหนึ่งสุขทิพย์ สองอายุทิพย์ ปัญญาทิพย์ทุกอย่างนั้นเป็นทิพย์เบิดตอนนั้นมันสิยาวต่อไปอีก ใครมันเฮาได้เงินในบัญชีเพิ่มขึ้น แต่ว่าเทวดาเวลาเขาสาธุถ้าโอนบุญให้นี่ แสงสว่างมีซ้ำ 10% ก็สิเป็น20สิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสมมติว่าเราถวายพุทธรูปอุทิศให้เทวดาเทพชื่อนั้นตนนี้เวลาเขาได้บุญเนี่ยเขาจะเห็นเลยมันสิแจ้งว่ากันเลยอุ้ยบุญนี้มาแต่ไสบุญนี้มาแต่ไสมีโยมผู้หนึ่ง ไปเป็นลูกน้องเขาเรียนจบแล้วมีหัวหน้าเป็นวิศวะเก่งมากรับเหมางานก่อสร้างนำกันวิศวะอายุน้อยหัวหน้าเพิ่นนั้น อยู่ในศีลกินในธรรมมักเข้าวัด มีโอกาสจะชวนหัวหน้านี่ไปทำบุญอยู่เป็นประจำ ผู้บ่าวเด้เลิกงานแต่ว่ามักไปวัดไปว่าเล็กๆน้อยๆปล่อยปลาไหว้พระก็ว่ากันไปพอมื้อนึงมาบ้าน หัวหน้าผู้เป็นวิศวะนั่น ป่วยตายกระทันหันโรคร้ายมานะปวดหัวก็ไปแบบแวบไปเลย ผู้ลูกน้องนี่อายุรุ่นราวคราวเดียวคิดฮอด ระลึกถึงกลับมาบ้าน ไปทำบุญอุทิศให้ โดยตรงเลย คิดฮอดหัวหน้า ออกชื่อนามสกุล อาจารย์บอกแล้วว่าอย่าสิร่ายยาว บ้านเฮายังเว้าไปยาวเวลาทำบุญอุทิศ จะให้ไผ ให้ไปเป็นเคสๆไป สิให้ผู้นี้ บุญเกิดขึ้นมื้อนี้ ส่ำหมื่นส่ำแสนนี่ ให้ผู้เดียวเต็มๆไปเลย ให้พายเซไปโลด แต่เฮาเวลาเฮ็ดแต่ไล่เอาเบิด จักเป็นชาติใดเส้นใด ได้ผู้ละบาทเท่านั้น แต่ว่าอุทิศให้นี่โดยตรงเลย อุทิศปุ๊บ กลับไปนอนขึ้น ฝันแบบชัดเจนเลยบาดนี้ หัวหน้าเนี่ยมาขอบคุณ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ เฮ็ดบุญไปให้ มีความสุขอยู่ บ่ทันได้ไปไสดอก ตายก่อนอายุขัย มึงให้พ่อก็ดีกันเท่านี้ก็ได้ ในฝันนั่น ให้ถามแหน่ บุญเฮ็ดให้นั่นได้บ่ ว่าซั่น มื้อเช้านี่ สิมาบอกเรื่องนี้ละ ว่าซั่น ลาวคนธรรมะธัมโมเนาะ คันเว้าตาขึงเขาเลย เพิ่นจริงจังเลยเพิ่นนี่ <laughs> เพิ่นนะ สิมาบอกพอดี ได้นั่นแหล้ว ก็ได้บุญที่จังมาหานี่ มันได้แนวใดบอกแหน่คั่นนะ บอกให้ฟังแหน่ สิไปอธิบายให้พี่น้องได้ฟัง จะได้เข้าใจแจ่มแจ้ง เป็นจั่งซี้นะ คล้ายๆกับเฮาโอนเงินเข้าบัญชีนี่ บัญชีปุ๊บมันสิเด้งขึ้นปั๊บ เวลาเท่าใด ชื่อหยัง ยอดเงินเท่าใด แบงก์ใด เฮ็ดอยู่วัดใดบอกอีกนะ แบบเดียวกันเลย คิดภาพออกบ่ เพิ่นว่า เพิ่นก็โอนไลน์กันประจำมันนะ แต่อย่าไปโอนหลายเด้อ ภาษีมันสิขึ้น เอาเงินสดโลดซุมื้อนี้ เวลาบุญเข้าไปเทวดาเป็นแนวนั้น ผีเนี่ยมาบอก ซุมื้อก็ยังเลาะอยู่บ่จัก เพราะว่าตายก่อนอายุขัย บ่ได้ไปมีทุกข์ แต่ว่ารอ แต่ก็มีความสุข เอาบุญผู้นั้นเอาบุญนี้ ช่วงนี้ไผเฮ็ดให้นั่นได้เบิด แป๊บแป๊บมันสิเป็นสัญญาณเข้ามา ฮู้ เป็นทิพย์เนี่ยมันฮู้ คือโอนเงินเข้ามันสิเด้งปึ้งขึ้นนะ ชื่อหยัง ฮอดนาทีเท่าใด จุดวิเท่าใด ยอดเท่าใด เฮ็ดอีหยังให้ เฮ็ดอยู่ไส โอนจากแบงก์ใดนั่นนะ เป็นจั่งซั้นเลย บ่ต้องสงสัยเด้อ มีความสุขได้ ขอบคุณมากๆ ว่าซั่น ฝันแบบนั่งคุยกันชัดเจนเลยกัน เธอเลยมีความมั่นใจ มาบอกกับอาจารย์นี่นะ โอ้ย อาจารย์ ผมเป็นแนวนี้บ่นอ ว่าซั่น เฮ็ดให้โดยตรงเลยแหละ ว่าซั่น ไปให้เธอผู้เดียวเลย เฮ็ดให้ บ่ต้องสงสัยเด้อ ว่าซั่น นี่เนี่ย บุญออกชื่อนามสกุล โดยเฉพาะอาจารย์ให้ถวายทานยามมื้อเช้า สิมีจุดๆๆ คือช่วงเว้นวรรค ช่วงนั้นเฮาเฮ็ดจิตให้นิ่งเลย เขียวดิ่งเข้าไปในสมาธิ หน้าผู้ใดโผล่ขึ้นมา ฝันเห็นไผเมื่อคืน มีสัญญาณหยัง ตอนนั้นล่ะ เขารอรับได้ แต่ถ้าสัตว์มีกรรม ญาติจะลืม คิดไม่ออก ซอกบ่เห็น เขียนชื่อก็เขียนผิด เวลาไปทำบุญเนี่ย ห้ามหมู่ขวางหมู่บ่เฮ็ดบุญเนี่ย คือกรรมของสัตว์ จะเฮ็ดให้ญาติลืม แต่ถ้าส่งเสริมยินดีอนุโมทนา ญาติเฮ็ดบุญอยู่ไสจะคิดเห็นเฮาก่อน เฮาจะได้เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มขึ้น บัญชีเฮาจะเพิ่มขึ้น สรุปว่าการทำบุญให้ผู้ตาย เป็นคือโอนเงินธนาคารเข้านี่เนาะ เป็นคือสลิปแจ้งนี่เนาะ ฮู้จักเบิด ผู้ใดเฮ็ดให้เวลาเท่าใด แล้วก็เทพนี่ซื่อสัตย์แฮง มาขอบคุณ มายินดี มาอนุโมทนาคอยซ่อยเหลือ คือเฮามาบ่อยๆจั่งซี้ อย่างเฮาไปวัดนั้นวัดนี้จั่งซี้ เทวดาวัดนั้นก็โมทนานำเฮาเด้ เฮาสิมีเพื่อนทั้งโลกทิพย์นั่นหลาย ไปทำมาค้าขายหม่องหั้นหม่องนี้ บ้านใกล้บ้านไกลก็ทุกๆหม่องเขาสิฮู้ว่าบุคคลชื่อนี้นามสกุลนี้ คือเฮาล่ะ พี่น้องไปหาเด้อ มีร้านใดฮู้จักกันก็แนะนำ แนะนำ โลกทิพย์คือกัน ฉะนั้นถ้าอยากไปหมู่เป็นเทวดา อย่าสิขี้แพงบุญ อย่าขี้ถี่บุญ พ่อโยงถามแล้ว โอนบ่อยๆสิเบิดบ่ครับ เพิ่น โอนบ่คือเงินในบัญชีดอก ให้ไปเท่าใดแฮ่งได้หลาย ให้ไปเท่าใดแฮ่งย้อนมาหลาย ให้ 10 มา 100 ให้ 100 มา 1,000 ฉะนั้นอย่าขี้คร้านแผ่บุญ อย่าขี้เกียจ พระคุณเจ้าเดินธุดงค์ ทุกย่างก้าวไปด้วยเมตตา สัพเพสัตตา สัพเพปาณา สัพเพภูตา ผีสองข้างนุบสับลาไปเป็นกิโล เพิ่นว่า ถ้าเอาบุญนำเพิ่นนั่น รู้ว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลจะเดินผ่านมา มารอเอาบุญ เพิ่นแผ่ส่ำนั้นก็ได้ แผ่ส่ำนี้ก็ได้ กลายไปหลัก 18 ก็แผ่แน่ล่ะ แต่ตอนนี้แปดแน่ล่ะ บ่ค่อยมีดอก แม่นอยู่บ่ บ่เห็นฮอยซอกปานใดเนาะ สีขาวๆ พ่นน่ะนะ แต่มาอยู่ใหม่ๆ โอ้ย ต่อกัน ต่อกัน ถึงบอกว่า เทวดา เฮาส่งบุญให้นี่ บุญนั่นสำเร็จเป็นทิพย์ แห่งสมบัติทั้งปวงเถิด เขาจะเพิ่มขึ้น ทานัง ทะทันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ ขอเทวดาทั้งหลาย จงให้ทาน เห็นบ่ เทวดาก็ให้ทาน ให้ทานหยัง ให้ทานความสนุกสุขสบายติล่ะ เทวดาบ่ได้เฮ็ดนา สิให้ทานจั่งใดน้อบาด มีคำถามอีก ท่านนี้ยังถามเก่งนี่ ให้ทานโอกาสที่ควรจะได้ เฮาก็มีโอกาสแม่นบ่ สิเปิดแอร์นอนขาขึ้นหางอยู่บ้านก็ได้แม่นบ่ เฮาสละมา นี่คือมหาทานทุกๆคน ขอเทวดาทั้งหลายจงให้ทานเถิด ทานตัวเองมาสร้างบารมี จงบำเพ็ญเพียรภาวนา นั่น ใช้คำว่าบำเพ็ญบาด เคยถามเทวดาหน่อย เป็นเทวดาได้เฮ็ดหยังหนอ บ่ได้ไปสังฆทาน บ่ได้ไปเฮ็ดงานคือเฮา บำเพ็ญ อาจารย์ บำเพ็ญ ถ้าขี้คร้านบ่ได้เป็นเทวดาซั่นเฮานี่เนาะ บ่ได้ไปหารอกินบุญสังฆทานนี่ มื้ออื่นวัดใดได้มื้ออื่นนี่ ฉะนั้น ขอเทวดาทั้งหลายจงให้ทาน จงบำเพ็ญภาวนาด้วยใจศรัทธา วงเล็บนี่ ด้วยใจศรัทธา เฮามานี่ต้องเฮ็ดด้วยใจศรัทธา อย่าสักแต่ว่ามารักษาศีลนำหมู่ ย้านหมู่ว่า อย่าสักแต่ว่าใส่บาตร ให้เฮ็ดด้วยใจศรัทธาปลื้มปีติ ยกใส่เกล้าเท้าใส่เศียร แม้แต่ของทานก็นับถือ ต่ำกว่าแอวเพิ่นบ่มาทานเด้ เพิ่นหาได้เด้ แต่ยกเทินมา วิสาขาให้บ่อีเดียเทินเหนือหัว ยกใส่หัวหยัง เทิดทูนบูชา ยามครูบาอาจารย์พายเอาเจาะเอาเจาะ คือยามเจ้าของนี่ก็บ่ได้เด้ อาจารย์อุปัฏฐากผู้พุทธา พับเข้าก็อุ้มใส่เอิกเฮา พับนะ ถือย่าง คันไปพายนี่ถือว่าบ่เป็นมวยเด้ เพิ่นอุปัฏฐากใส่บ่ได้เรื่อง ในมันของเจ้าของ ยามเจ้าของก็บ่ควรพาย อาจารย์ก็จะถือเอา เพิ่นให้มือหนึ่งประคองทางใต้ มือหนึ่งพับสายทางเทิง ย้านของเหี่ยนั่นนะ โยกโยกเพิ่นไปนั่งก็จะเปิดประเคนเพิ่นถวายเพิ่น ขนาดบ่แม่นของกินเนาะ ยามของใช้ของสอยก็ยกขึ้นเหนือเกล้าเท้าเหนือเศียร โบราณเฮานั่นเด้ ข้าวสีขาว ยกไว้เหนือเศียรเกล้า ปรารถนาพระนิพพานก็ว่ากันไป เฮ็ดหยังก็ตามศรัทธาเนี่ยเป็นตัวนำ เป็นโมทิฟ เป็นตัวนำ ศรัทธาหลาย ได้บุญหลาย เปี่ยมหลาย ถึงวัตถุเท่ากัน คนนี้มีศรัทธาน้อยกว่า คนนี้มีศรัทธามากกว่า ผู้นี้สิได้บุญหลายกว่า ไม่ได้ประมาณที่วัตถุ แต่ประมาณที่แรงศรัทธาอันเต็มเปี่ยมปลื้มกับปีติ พระอาจารย์เทศนาให้ฟัง ไปให้ทานเทื่อหนึ่งมีความปีติแฮง อิ่มใจแฮง ตราตรึงใจแฮง อ่านแต่ในพระไตรปิฎก บุคคลนั้นบุคคลนี้ให้ทาน เขาปีติ เขาปลื้ม เขาเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้ เป็นพระเนาะ บ่ค่อยได้ให้ทานแบบโยม กลับจากกรุงเทพฯ ไปแวะเซเว่น แล่นเข้าไปในเซเว่น ซื้อของมาให้อาจารย์ นั่งถ่าในรถ โอ้ย หลายอย่างนะหั่น ในขณะที่อาจารย์นั่งรอเนี่ย มองลอดช่องกระจกหน้ารถออกไป คนทุกข์ยากเข็ญใจ ขอทานก็บ่จัก แต่คนหาของนำถังขยะอันนา ถือถุงเก่าๆ ใบใหญ่ๆ ลากถุงยางมาทางหน้า ต่อหน้าอาจารย์ นั่งลง แล้วก็ค้นถุงหาแนวกินในหั่น พี่ไก่ถวายอาจารย์ก็เข้าห้องน้ำ กำลังสิเอาใส่ปากจุกลงในท้อง ใจธรรมะนั้นบอกเลย คุณธรรมที่บำเพ็ญมาบอกว่า ต้องให้ ต้องให้ ต้องให้คนนี้ ต้องให้ทานเขาซั่นนะ ปุ๊บ เก็บใส่ปุ๊บ แยกไว้อยู่ส่วนหนึ่ง เพิ่นบ่ได้ให้เบิดนั่นนะ เอาลงวางไว้เบาะ ก็ลงไป เอาไปให้เพิ่น ให้เพิ่นเห็นอาจารย์เพิ่นดีใจ คือจะเป็นผ้าเหลือง คือลาวจักยกมือไหว้แหม ไหว้ปุ๊บเอา แล้วก็นั่งปุ๊บ ของก็มาขึ้นรถก็นั่งซอมอยู่ ลาวสิเฮ็ดจั่งใด ฟ้าวค้นๆๆ เบิ่ง อู้ย ลาวเห็นตาลาวลุกวาว ก็จับยัดๆ ใส่ปาก กินแบบหิวเลย เขาอิ่มกาย อาจารย์นี่อิ่มใจในรถ ปลื้มปีติ โอ้ย นี่คือถึงตอนนี้ยังดีใจอยู่ ตราตรึงใจ ปลื้มใจปีติ ให้ถืกช่วงจังหวะ ถืกการที่เขาต้องการ เขาหิว วัตถุนั้น ของนั้นอาจจะไม่มีค่ามาก แต่มันต่ออายุต่อชีวิตเขาพอดี มันได้จังหวะที่เขาหิว เขาหอด เขาต้องการพอดีนั่นนะ นี่เขาเรียกมันให้ทานถืกจังหวะ อาจจะบ่หลาย แต่ว่าตราตรึงใจมิรู้ลืม ถ้าเฮ็ดกับคนมีศีล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องเด้อบาด เฮาให้ได้ แต่ว่าเฮาขาดการตั้งจิตแบบปลื้มปีติแบบนั้น เฮ็ดติล่ะก่อนสิให้ เป็นหยังโบราณสอน อยู่ใส่เกล้าเท้าใส่เศียร เอามาจบ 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 อ่ะ สาธุ คือให้เฮาทำจิตดวงนี่แหละ ให้ปลื้ม ให้ศรัทธา ให้เสียสละ ให้บูชา ให้น้อมให้เพิ่นเลย เฮาได้มีความพากเพียรเสียสละทรัพย์ให้ บูชาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ ไปเยี่ยมไข้หยังก็ตาม เฮ็ดยกโลด บ่แม่นแต่พระ ยกขึ้น โอ้ย ผู้รับนี่มือสั่นพุ้นเด้ ให้พรแม่นบ่ปาก เพิ่นก็ปรารถนาออกจากใจ บ่มีที่สิ้นสุด ให้ศักดิ์สิทธิ์ แค่การให้ทานนี่ก็วิเศษวิคุณแล้ว พุทธศาสนา พระอาจารย์บอกถึงว่า การให้อย่างอื่นสูตรในทางโลก ให้ไปแล้วต้องได้ผลตอบกลับ คือกำไรแม่นบ่ อย่างน้อยก็เท่าทุน ถ้าขาดทุนก็บ่ม่วนใจ แต่ว่าการให้ทานนี่ ไม่ว่ามากหรือน้อย หรือแม้แต่ให้มาก ให้แล้วบ่เสียดาย กลับปลื้มปีติกลับดีใจ นี่สูตรของพุทธศาสตร์ ไม่เหมือนเศรษฐศาสตร์ทางโลก อัศจรรย์แฮง เสียเงินหลายแล้วดีใจ มีหม่องใดนอกจากพุทธศาสนา ได้อะไร ได้บุญ ได้บารมี ได้สัมผัสสิ่งที่เป็นทิพย์ละเอียดอ่อน ซึ่งคนหยาบสัมผัสบ่ได้ พวกเฮาทั้งหลายนี่เป็นผู้ละเอียดแล้ว ด้วยจิตด้วยใจสัมผัสทานนี่ให้มันได้ อันดับแรกทำกับพ่อกับแม่ กับพี่กับน้อง ก่อนที่จะมาวัดต่อยอดกับครูบาอาจารย์ ดูแลครอบครัว ดูแลพี่น้องก่อน อย่าให้บกพร่อง เติมเต็มให้ พ่อแม่พี่น้องนั่น ในครอบครัวนั่น แฮ่งมีโอกาสถวายทาน ทำต่อกันได้มากกว่าพระอาจารย์ อ้าว พระอาจารย์มื้อหนึ่งมาวัดครั้งหนึ่ง นานๆมา แต่ว่าพี่กับน้องอยู่นำกันตลอด เฮาผัดลำลืม อันดับแรก หยิบฉวยเอากุศลรอบตัวอยู่เสมอ คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในครอบครัว และก็พี่น้องของเฮานั่นแหละ บุญบ่อยู่ไกลดอก อยู่ในบ้านเฮา อยู่ในใจเฮา อยู่ในตัวเฮา อยู่ข้างฮั้วนั่นละ เฮ็ดเอาโลด เพียรเอาโลด เติมเต็มให้ตัวเอง เติมเต็มให้ครอบครัว เติมเต็มให้พี่ให้น้อง เท่าที่เฮาจะให้ได้ ถึงบ่ให้ได้ด้วยวัตถุสิ่งของก็คำเว้า ให้คำปรึกษา กำลังใจ ให้ปัญญา ให้ความคิดจั่งซี้นะ ให้เขาเบาจิตเบาใจ วางลงปลงได้ ก็เป็นธรรมะของญาติของโยม แสดงธรรมต่อกัน เป็นเพื่อนธรรม พูดคุยกัน นั่นขอเทวดาทั้งหลาย จงให้ทาน บำเพ็ญภาวนา วงเล็บด้วยใจศรัทธา ต่อไปอีก ตลอดกาลทุกเมื่อเถิด ยิ่งยาวเลย บ่แม่นว่ามาเฉพาะพรรษาเด้ บ่แม่นเฉพาะวันพระเด้ หลังจากวันพระนี่ก็วงเล็บนี่ไว้ตลอดนั่นนะ ไปค้าไปขาย จิตใจเฮาอยู่กับทาน กับความดี กับสวดมนต์ปลื้มปีติ มันสิเป็นบุญบารมีของเฮา คัจฉันตุเทวตาคตา ทวยเทพทั้งหลาย ที่มาชุมนุมกันแล้ว บอกเด้บาด บอกกล่าวเด้บาด หากปรารถนาจะกลับก็จงกลับได้เถิด เห็นบ่ ก่อนสิบอกกลับ มีความเว้าตั้งหลายอย่าง ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้พรอีกบาด ด้วยเดชแห่งพระธรรม พลังแห่งธรรม ด้วยเดชแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยเดชแห่งพลังธรรมของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย สัพเพพุทธาปรปัตตา สัพเพนี่ทั้งหลายทั้งปวง พุทธ พุทธานี่คือพระพุทธเจ้า สัพเพพุทธาปรปัตตา ปัจเจกานัญจะยังพลัง พลังนี่คือพลังของพระปัจเจกพุทธเจ้า อรหันตานัญจะเตเชนะ เดชตบะแห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย รักขังพันธามิสัพพโส ขอให้ข้าพเจ้านั่น มันมาถือเจ้าของได้บาด เห็นบ่ บ่แม่นไล่ส่งเทวดากลับอย่างเดียว บทนี้มันให้พรตัวเฮา ขอให้ข้าพเจ้าจงคุ้มครองรักษาความดีที่ทำไว้ดีแล้วได้ด้วยเถิด นั่น หลายคนทำดีแล้วทำลายความดีตนเอง ในบทส่งท้ายนี่ ด้วยกำลังแห่งพระพุทธเจ้า อานุภาพแห่งพระปัจเจกอรหันต์ที่มีกำลังทั้งหลายนี่ ขอให้โตเฮานี่ มารักษาศีลไหว้พระสวดมนต์นี้แล้วในพรรษานี้ ให้รักษาความดีไว้ได้ด้วยประการทั้งปวงเทอญ เห็นบ่ล่ะ สรุปสุดท้ายเนี่ยคือให้รักษาความดี ที่เฮาเฮ็ดมาตั้งแต่แรก โอเคทั้งเบิด สุดท้ายเพิ่นให้รักษาความดี ให้สัตว์ทั้งปวงที่ประสบทุกข์จงพ้นจากทุกข์ ประสบภัยจงพ้นจากภัย และที่ประสบความเศร้าโศกเสียใจจงพ้นจากความเศร้าโศกเสียใจเถิด ขอให้เทวดาทั้งปวงจงได้อนุโมทนาซึ่งบุญญสมบัติที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาสร้างได้มาเพียรไว้ดีแล้ว เพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวงของท่านเถิด ขอให้เทวดาทั้งหลายจงให้ทาน บำเพ็ญทาน บำเพ็ญภาวนาด้วยใจใสศรัทธาตลอดกาลทุกเมื่อเถิด ทวยเทพทั้งหลายที่มาประชุมกันแล้วปรารถนาจะกลับสู่วิมานแก้ววิมานทองของท่านก็จงกลับเถิด ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ถึงพร้อมด้วยพลังแห่งธรรม ด้วยเดชแห่งพระธรรม พลังธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยตบะเดชะแห่งพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนั่งจะคอจะแคอยู่นี่ จงคุ้มครองรักษาความดีไว้ได้ด้วยประการทั้งปวงเถิด สาธุการ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน ขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดกาลฉันนั้นทุกเมื่อเทอญ